สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับวันนี้ 21 กุมภาพันธ์ 2566 สำหรับข้อมูลข่าวสารนี้นะครับอัปเดตข่าวสารการประกาศผลรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนปี 2566 ครับซึ่งกระทรวงการคลังนะครับกำหนดเอาไว้ภายใน 1-2 สัปดาห์นะครับจะมีการประกาศผลรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์แล้วก็จะมีการเล็งใช้จ่ายเนี่ยนะครับเป็นสิทธิ์ใหม่ 1 มีนาคม 2566 ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการนะครับให้เร่งดำเนินการเรื่องนี้นะครับสำหรับการประกาศผลนั้นเนี่ยนะครับสำหรับ คาดว่า 1-2 สัปดาห์นะครับซึ่งกระทรวงการคลังให้ข้อมูลข่าวสารมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วฉะนั้นนะครับนับตั้งแต่สัปดาห์นี้นะครับมีลุ้นทุกวันนะครับว่าจะประกาศผลได้ในช่วงไหนนะครับแล้วขีดเส้นตายของกระทรวงการคลังก็คาดว่าเป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 66 นะครับเพราะว่าในส่วนของการเร่งสั่งการให้ดำเนินการโดยเร็วเนี่ยนะครับให้ทัน 1 มีนาคม 2566 เพราะฉะนั้นนะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับ มีความเป็นไปได้นะครับในการประกาศผลช่วงระหว่างตั้งแต่สัปดาห์นี้คือ 21 22 23 24 25 ไล่ไปนะครับจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งมันอยู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นที่จะประกาศได้เพราะว่าทางนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้เร่งดำเนินการแล้วก็ให้รีบเปิดใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายใหม่ให้ทันวันที่ 1 มีนาคม 2566 นั่นเองนะครับอันนี้เป็นคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับทีนี้กระทรวงการคลังนะครับก็แจ้งชัดเจนว่าคาดว่า 1-2 สัปดาห์สามารถที่จะ ดำเนินการประกาศผลแล้วก็เข้าครม.เคาะพิจารณาปิด เกี่ยวกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แล้วก็จะใช้สิทธิ์ใหม่นะครับทีนี้สิทธิ์ใหม่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะครับว่าเขาสามารถดำเนินการในส่วนของสิทธิ์ใหม่เนี่ยนะครับเขาสามารถดำเนินการให้เป็นสิทธิ์อะไรบ้างปรับตัวเลขอย่างไรนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจนะครับย่อมเป็นไปได้ว่าตัวเลขของบัตรคนจนเนี่ยนะครับจะได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะสามารถที่จะใช้ได้ทุกวงเงินนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าทางกระทรวงการคลังเขาสามารถดำเนินการ ได้หรือไม่ในเรื่องนี้นะครับแน่นอนนะครับการประกาศผลเนี่ยนะครับ ก็จะประกาศใน3ช่องทางนะครับสามารถเช็คได้ก็คือหน่วยงานที่เราลงทะเบียนนะครับแล้วก็เว็บไซต์รวมถึงติดต่อสอบถามโทรเบอร์ศูนย์ call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับแล้วก็กระทรวงการคลังนะครับสามารถที่จะดำเนินการสอบถามได้นะครับทั้งนี้นะครับก็รอการประกาศผลนะครับอาจจะประกาศวันเดียวหรืออาจจะประกาศหลายวันก็ได้นะครับแต่ว่าเขาตั้งเอาไว้ก็คือช่วงประมาณ 1-2 สัปดาห์ซึ่งณเวลานี้นะครับก็เข้าสัปดาห์ที่1แล้วนะครับถ้าเกิดว่าสัปดาห์ต่อไปก็เป็นสัปดาห์ที่2แน่นอนว่า กระทรวงการคลังต้องเร่งดำเนินการประกาศผลให้ชัดเจนแน่นอนรวมถึงนะครับในส่วนของการประกาศผลที่ต้องเร่งรีบเพราะว่าทางนายกรัฐมนตรีได้สั่งไว้นะครับว่าวันที่1มีนาคม66เนี่ยนะครับควรที่จะเปิดใช้สิทธิ์ใหม่ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนได้แล้วนะครับอันนี้นะครับซึ่ง สำหรับการดำเนินโครงการเนี่ยนะครับเขาก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าก็ติดปัญหาเรื่องความล่าช้าเรื่องของการตรวจรายชื่อนะครับเพื่อความถูกต้องครบถ้วนนะครับเพราะว่าเขาคัดกรองเนี่ยนะครับได้ทั้งหมด13ล้านคน13ล้านสิทธิ์ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 7-8 ล้านคนนะครับไม่ผ่านนะครับอันนี้คือสถานะลง ข้อมูลสมบูรณ์ลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับทั้งนี้นะครับก็เป็นไปตามเกณฑ์กติกาที่เขากำหนดเอาไว้นะครับซึ่งผู้ผ่านเกณฑ์นะครับก็มีทั้งผู้ผ่านเกณฑ์ที่เป็นบัตรคนจนรายเก่าแล้วก็บัตรคนจนรายใหม่ด้วยบัตรรายเก่านะครับที่ไม่ผ่านเกณฑ์อาจจะ ไม่ผ่านกติกาใหม่ของเขานะครับท่านอาจจะมีสภาวะครอบครัวดีขึ้นอะไรประมาณนี้หรือว่าอาจจะ ไม่ผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดมาตั้งแต่เป็นสิทธิ์ใหม่นะครับสิทธิ์เก่าอาจจะไม่ได้กำหนดแบบนั้นนั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดี๋ยวหากมีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมแอดมินจะรีบแจ้งข่าวรายงานข่าวให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสวัสดีครับ